คาถายันต์เกราะเพชรหลวงพ่อปานเรียนจากพ่อแจง อาจารย์แจงจากจังหวัดสุโขทัย เพราะว่าเป็นคาถายันพระมหาวิชัยสงคราม เวลาเขาจะออกสงคราม เขาเอาไว้เหนือยันมหาวิชัย ธนวิชัยสงคราม นี่ตอนต่อมาตอนที่ก่อนที่อาจารย์แจงจะตาย สองปี ท่านก็มาขอยืมคาถาไปจากพ่อปานท่านหมดแล้ว เมื่อนำไปแล้วไม่ช้าท่านก็ตาย แต่ก่อนจะตายท่านก็เขียนไว้ว่าสั่งเมียไว้ว่าว่า ถ้าใครจะเอาคาถาบทนี้ ให้นำดาบสองเล่มคู่กับยันนี้ ออกไปยืนกลางนกชันแล้วก็รำดาบ ถ้ามีเสียงฟ้าผ่าลงไปให้นำไปได้ ก็ปรากฏว่ามีพระหลายองค์ ที่อยากจะได้คาถาบทนี้ ก็ต่างคนก็ต่างไปรำเหงื่อแตกเหงื่อแตนไม่ได้ เมื่ออาตมาทราบประวัติแล้ว ก็คิดว่าคาถาบทนี้เป็นสมบัติของหลวงพ่อเราหลวงพ่อปาน เราก็ควรจะได้ ก็ไปกับท่านฤาษีอีกสององค์เป็นเพื่อนกัน ไปขอคาถาบทนี้ เมียจันแจงเอาหนังสือมาให้ดู ท่านบอกท่านสั่งบอกว่า ถ้าหากว่าท่านสามารถจะเอาดาบนี้ดาบนี้ไปรำ ถ้ามีเสียงฟ้าผ่าลงมาจึงจะได้ ก็นึกในใจว่าเราเป็นพระ มันก็ไม่น่าจะรำได้ ก็เลยเข้าไปจุดธูปจุดเทียนขออธิษฐาน ว่าหากว่ายันต์เกราะเพชรที่ควรกับข้าพเจ้า เมื่อเวลาถือดาบไปที่นอกชาน ไม่ต้องรำ ให้มีเสียงฟ้าผ่าลงมาทันที ถ้าดาบนี้ไม่สมควรข้าพเจ้า เมื่อเดินไปกลางนอกชานก็ไม่มีเสียงฟ้าผ่าก็จะไม่เอา ผลที่จะพึงได้คือว่าเมื่อนำดาบที่ออกไปแล้วกลางกลางแจ้งกลางนอกชาน เสียงฟ้าผ่าดังสนั่น ก็ไปเอาไม่ต้องรำ ก็เลยได้มา ฉะนั้นบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายโดยทั่วหน้า ถ้าหากว่าท่านรักษายันต์เกราะเพชรอย่างอ่อน คำว่าอย่างอ่อนก็คือว่ารักษาศีลสองข้อ คือข้อหนึ่งอทินนาทาน อย่าลักอย่าขโมยอย่าปล้นอย่าแย่งชิงเขา ข้อที่สองไม่ดื่มสุราและเมรัย ในเวลานี้เขาทำบุญต่างๆ เขาใช้สุราและเมรัยเป็นพื้นฐาน ถ้าเขาเลี้ยงเป็นพิธีกรรมเรากินไปกินเป็นพิธีไม่เมามาอย่างนี้ใช้ได้ ถ้ารักษายังได้อย่างเข้มข้น คือขึ้นชื่อว่าศีลห้าทั้งหมด เราจะไม่ยอมละเมิด หรือว่าบางข้ออาจจะต้องละเมิด แต่ศีลสองข้อเราไม่ยอมขาด นั่นคือหนึ่งอทินนาทาน สองสุราเมถุนฉาจาร แม้แต่งานวิธีเราก็ไม่กินกินโซดาแทน อย่างนี้ขอรับรองผล ว่าไม่ใช่เฉพาะคุณผีคุณคนคุณไสย เมื่อกี้ที่ดอกเตอรปัญญาอธิบายให้ฟัง ตามคำแนะนำของหลวงพ่อปาน แต่ขณะที่ดอกเตอรปัญญาให้คำแนะนำ พระพุทธเจ้าองค์ปฐมท่านมาบอกว่ากันทุกอย่าง ไม่ใช่เฉพาะคุณผีคุณคน ทุกอย่างที่มันจะมีอันตรายเกิดขึ้น อันตรายจะเกิดขึ้นกับเราได้แต่อันตรายกับเราจะไม่มี อย่างกับคนที่ถูกรถชนกระเด็นมาสามสี่วา เขามีแค่ช้ำนิดหน่อย คนคิดว่าตาย อย่างกับคนที่เขานั่งรถมอเตอร์ไซค์ไป ถูกชนล้อหลุดไปสองข้าง รถล้ม เขาลุกขึ้นมามือปัดฝุ่น แล้วก็เดินผิวปาก ตำรวจมาถามว่าศพอยู่ที่ไหนบอกศพคือผมเอง แล้วก็มีรายหนึ่ง อยู่ไม่ไกล อยู่บ้านทุ่งนานี่เอง เจล้างปืน ล้างปืนเสร็จแล้วลูกขึ้นลำไว้ ตอนนี้ลูกสาวปืนที่เวทมมนิยมนะ ลูกสาวถามว่ากระสุนมีไหม แม่ลืมไปบอกไม่มี ลูกสาวก็เลยลองเอานกสับ ปืนก็ลั่นปังไปโดนแม่ โดนข้างหลังมันน่าจะตาย แต่แม่มีความรู้สึกว่ามีท่อนอะไรเล็กๆมาถูกหลังเท่านั้นเองอันตรายไม่มี นี่น้ำมันชาตรีนะ เป็นว่าน้ำมันชาตรีก็ดี มีดหมอชาตรีก็ดี ให้ทุกคนติดตัวไว้ <coughs> ก็จงอย่าลืมว่าตอนเช้า ให้ปลุกด้วยคาถาอิทธิฤทธิพุทธนิมิตัง ขอเดชะเดชังขอเดชเดชะ จงมาเป็นที่พึ่งของแม่เอานี่เถิด เวลาก่อนจะเดินทาง ที่จะไปไหน ให้ภาวนาว่าพุทโธ ให้ใจเข้านึกว่าพุทธ ให้ใจออกนึกว่าโธสักสามครั้ง แล้วกลืนน้ำลายไปครั้งหนึ่ง นั่นก็ว่าอีกสามครั้งน้ำกลืนน้ำลายไปครั้งหนึ่ง ว่าอีกสามครั้งกลืนน้ำลายไปครั้งหนึ่ง ถ้าอย่างนี้แล้วก็วันนั้นทั้งวันอันตรายจะไม่มีกับท่าน เวลาจะว่าคาถาพุทโธก็ดีอิติปิโสก็ดีอิทิทิก็ดี ให้นึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นประธาน ถ้านึกถึงพระปานเป็นที่